สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Make Rich ดับเบิลยู เอ็ม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม การทำนี่ครับ กล้วยหอมนมสดปั่น เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมหัดลองทำดู เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ คือ ทำให้คือตอนนี้เราทำกินเองนะครับ ก็จะเก้ๆกังๆนิดนึง อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับ หลังจากที่เราหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเท เราก็จะใส่กล้วยลงไปในภาชนะที่พร้อมพร้อมปั่นนะครับ ครับผม หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราที่เราใส่กล้วยเสร็จแล้วไปแล้วลงไปแล้วนะครับ เราก็จะเทนมลงไป นมนี่ผมกะกะเอานะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรถึงสามร้อยกะกะเอาครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ที่ที่ปั่นเทียบปั่นเนี่ยลงไปในแท่นนะครับเอ้ยบนแท่น แล้วก็พร้อมปั่นกันเลยครับ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาเริ่มปั่นกันเลยครับ
ผู้ชม เดี๋ยวก่อนหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ ดูกัน
หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หน้าตารับประทานไหมครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ